สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาดูการเขียนสูตรของสารประกอบไอออนิกกันนะคะ ซึ่งง่ายนะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการเขียนสูตรของสารประกอบไอออนิก สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือเราจะต้องมาสังเกตก่อนว่าประจุของไอออนกับหมู่ของธาตุเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นตารางหน้าตาแบบเดิมเหมือนสัญลักษณ์แบบจุดของลิวอิสนั่นแหละ ครูก็ให้พวกเราสังเกตว่าธาตุหมู่1เนี่ยมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็น 1 ใช่ไหมธาตุหมู่2มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็น 2 หมู่3เป็น 3 ไล่ไปถึงหมู่ 8 แล้วประจุไอออนนะคะ ประจุของไอออนเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเลขหมู่ตรงนี้ยังไง นะคะ สิ่งที่ เราต้องรู้ก็คือถ้าสำหรับธาตุหมู่1นะคะ หมู่1ครูเขียนเป็น 1A นะ เพราะว่าตรงนี้เราจะพิจารณาเฉพาะธาตุหมู่ A ก่อนนะคะ หมู่ 1A หมู่ 2A หมู่ 3A เหล่านี้นะคะ เวลาไอออนเป็นบวก ก็จะมีประจุตามเลขหมู่ เมื่อเป็นไอออนบวก จะมีประจุค่ะ ตามเลขหมู่ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นธาตุตั้งแต่หมู่ 5 เป็นต้นไป หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 นะคะ ไอออนของเขาจะเป็นอะไร เลขไอออนของเขาก็จะเป็นไอออนลบนะคะ ตรงนี้สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนก็คือ หมู่เหล่านี้จะเป็นไอออนลบ มีประจุนับยังไงลูก ที่มีประจุเป็น x ลบ8โดย x แทนอะไรคะ x แทนหมู่ของธาตุอะโลหะ หมู่ของธาตุ อะโลหะ แปลว่าอะไร แปลว่าธาตุหมู่1หมู่2หมู่3เป็นธาตุโลหะ มีไอออน เมื่อเวลาเกิดประจุนะคะ จะมีเป็นไอออนบวก แล้วก็ เลขประจุก็จะเป็นไปตามเลขหมู่ หมู่ 1 มีประจุเป็นบวก1หมู่ 2 มีประจุเป็นบวก2ไล่ไปเรื่อยๆสำหรับธาตุโลหะ แต่ถ้าเป็นธาตุอะโลหะนะคะธาตุอะโลหะตรงนี้จะมีประจุเป็นลบนะคะ โดยเลขประจุก็จะสัมพันธ์ดังนี้ก็คือเป็น x ลบ8โดย x เนี่ยเป็นแทนด้วยเลขหมู่ แสดงว่าสมมุติครูอยากรู้ว่าธาตุหมู่ 7 จะมีไอออนเป็นเท่าไหร่ ครูก็เอา 7 มาแทนตรง x นะคะ ก็จะเป็น7ลบ8แสดงว่าธาตุหมู่ 7 ครูก็จะมีไอออนเป็นลบ1ถ้าครูอยากรู้ธาตุหมู่ 6 ก็จะเป็น6ลบ8ประจุของครูก็จะเป็นลบ2อย่างนี้นะคะ ทีนี้พอเราทราบประจุของไอออนบวกกับไอออนลบแล้วนะคะ เราก็มาดูการรวมตัวจนเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกกัน ครูมีกิจกรรมให้พวกเราทำอีกแล้วนะคะ ให้พวกเราไปหากระดาษมาหรือเป็นกระดาษแข็งนะคะ แล้วก็วาดรูปตามนี้ โดยสิ่งที่เราต้องทำนะคะ ก็คือถ้าประจุเป็นลบ1ให้เราตัดกระดาษเนี่ยเป็นรูปที่มีรอยแหว่งเข้าไป1จุดแบบนี้ แล้วก็ให้เราเขียนไอออนที่เป็นธาตุองค์ประกอบของที่มีไอออนเป็นลบ1นะคะ ก็จะมีเช่นฟลูออไรด์ไอโอไดด์อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ ประจุลบ2ก็จะมีรอยแหว่งเข้าไป2รอยนะคะ ประจุเป็น3ก็จะมีรอยแหว่งเข้าไป3รอย แล้วก็เขียนตัวอย่างของธาตุไว้นะคะ ในขณะที่ถ้าสมมุติว่ามีประจุเป็นบวกค่ะ ก็จะเป็นแหลมๆนะ บวก1ก็1แหลมนะคะ บวก2ก็2แหลม บวก3ก็3แหลมนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างใส่ธาตุที่มีประจุตามนั้นลงไปนะคะ การเล่นกิจกรรมนี้ การทำกิจกรรมนี้จะทำให้พวกเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครมีเวลาพอหาอุปกรณ์ได้ ลองไปหยิบลองไปตัดมา แล้วก็มาทำพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับใครที่เตรียมพร้อมแล้วนะมาดูกันเลย ถ้าสมมุติครูอยากรู้สารประกอบที่เกิดจากโซเดียมไอออนแล้วก็ซัลเฟอร์ไอออน ครูก็จะดูเลยโซเดียมของครู โซเดียมเป็นเท่าไหร่ลูก โซเดียมเป็นบวกใช่ไหม โซเดียมเป็นบวกแล้วก็เป็นแค่ประจุบวก1แสดงว่าหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ ในขณะที่ซัลไฟด์ของครูมีอย่างนี้ ถ้าจะให้โซเดียมกับตัวเนี้ยค่ะ กับซัลไฟด์ตรงเนี้ย ซัลเฟอร์ที่เป็นไอออนแล้วเนาะเขาเรียกซัลไฟด์มาเกิดเป็นสารประกอบกัน แสดงว่าโซเดียมตัวเดียวใส่เข้าไปตรงเนี้ยค่ะ มันจะพอไหมอ่ะ มันก็จะไม่พอถูกไหม แสดงว่าต้องมีโซเดียม2ตัว แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ จะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้ โอเคไหม สารประกอบที่เกิดจากโซเดียมซัลไฟด์โซเดียมกับซัลเฟอร์นะคะ หรือว่าโซเดียมไอออนกับซัลไฟด์ไอออน ก็จะได้มาเป็น โซเดียมห้อย2ตัว แล้วก็ซัลเฟอร์1ตัว นะเป็นโซเดียมซัลไฟด์นั่นเอง สิ่งที่อยากให้พวกเราสังเกตเป็นพิเศษนะคะ ให้เราสังเกต2อย่างค่ะ อย่างแรกให้เราสังเกตผลรวมของประจุนะคะ ระหว่างไอออนบวกกับไอออนลบ โซเดียมเนี่ยมีเป็นไอออนบวกก็จริง แต่ตัวละบวก1 เขามี2ตัวก็เลยเป็นบวก2 ในขณะที่ตัวซัลไฟด์ไอออนตรงนี้นะคะ เป็นลบ2 แสดงว่าผลรวมของประจุเป็นเท่าไหร่ลูก ผลรวมของประจุเป็น0ค่ะ อัตราส่วนค่ะ ต่อไปค่ะ อัตราส่วนระหว่างโซเดียมไอออนแล้วก็ซัลไฟด์ไอออนนะคะ อัตราส่วนก็พิจารณาตามสารประกอบที่เขียนได้เลย ก็จะเป็น2ต่อ1นะคะ อันนี้หนูก็ลองใช้ตัวอื่นๆนะ มาลองเทียบลอง เล่นกิจกรรมตัวนี้ดูนะคะ จะทำให้พวกเราเข้าใจมากยิ่งขึ้น ทีนี้นะคะ ครูก็อยากให้พวกเราลองมาสังเกตนะ โครงสร้างของสารประกอบไอออนิกตามแบบจำลองตรงนี้ที่ให้มานะคะ ในรูปที่ให้มาจะเป็นโครงสร้างของโซเดียมคลอไรด์ นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามสูตร empirical ของโซเดียมคลอไรด์ทุกคนรู้จักกันดีว่าหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม คือ NaCl แต่ไม่ได้แปลว่าในสารประกอบโซเดียมคลอไรด์จริงๆจะมีโซเดียมไอออนเพียง1ไอออน แล้วก็ไม่ได้มีคลอไรด์ไอออนเพียง1ไอออน แต่ประกอบไปด้วยโซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออนจำนวนมาก จับตัวกันเรียงตัวกันเป็นผลึก3มิติไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เพียงแต่ว่าจำนวนอัตราส่วนระหว่างโซเดียมไอออนกับคลอไรด์ไอออนในสารประกอบนั้นมีอัตราส่วนเป็น1ต่อ1นะคะ ตรงนี้นะทำให้เรารู้ว่า ในสารประกอบไอออนิกตรงเนี้ยโครงสร้างเขาอยู่ต่อเนื่องกันเป็น3มิติ ไม่สามารถแยกออกมาเป็นโมเลกุลได้นะคะ จึงใช้สูตร empirical หรือสูตรที่เรารู้จักกันนี่แหละ แสดงอัตราส่วนอย่างต่ำนะคะ ของไอออนที่เป็นองค์ประกอบนะคะ ไม่ได้บอกจำนวนทั้งหมดของสารที่มาอยู่รวมกันนะคะ หลักการในการเขียนสูตรสารประกอบไอออนิกนะคะ เขียนสัญลักษณ์ของธาตุที่เป็นไอออนบวกไว้ข้างหน้าตามด้วยไอออนลบนะคะ แล้วก็ให้แสดงอัตราส่วนอย่างต่ำของไอออนที่เป็นองค์ประกอบ โดยเขียนด้วยเลขอาราบิกนะคะ ห้อยท้ายไอออนนั้น ถ้าเป็นจำนวน 1 ไม่ต้องเขียน แล้วก็อัตราส่วนอย่างต่ำของไอออนนะคะ ต้องทำให้ผลรวมของประจุเป็น0 มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ ซีเซียมไอออนกับซัลไฟด์ไอออน เราก็จะหาว่าทำยังไงให้ผลรวมของประจุเป็น0 ซีเซียมไอออนมีประจุเป็น 1 บวก ซัลไฟด์ไอออนมีประจุเป็น 2 ลบ ถ้าอยากให้ผลรวมของประจุเป็น 0 แสดงว่าต้องทำให้ซีเซียมไอออนกลายเป็น 2 บวกนะคะ ซัลไฟด์ไอออนเป็น 2 ลบรวมกันได้ 0 พอดี จึงต้องใช้ซีเซียม 2 ตัว ซัลไฟด์ 1 ตัว นะคะ ในขณะที่แบเรียมไอออนแล้วก็ไอโอไดด์ไอออนคล้ายกันค่ะ แบเรียมไอออนเป็น 2 บวก ไอโอไดด์ไอออนเป็น 1 ลบ ทำให้ผลรวมของประจุเป็น 0 ก็จะต้องให้ได้เป็น 2 ลบ นะคะ ก็จะเป็น BaI ห้อย 2 เพราะต้องนำไอโอไดด์ไอออนมา 2 ตัวนั่นเอง ต่อไปค่ะพิเศษนิดนึงสำหรับแคลเซียมไอออนและออกไซด์ไอออน เนื่องจากประจุของทั้ง2ตัวนี้สามารถทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ 2 บวกและ 2 ลบเราจึงตัดกลายเป็น 1 บวกและ 1 ลบ หรือจะเขียนเป็นแค่บวกและลบเฉยๆก็ได้นะคะ แต่ครูใส่เลข 1 ให้เราเห็นความ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเฉยๆนะคะ ดังนั้นแคลเซียมไอออนและออกไซด์ไอออนจึงสามารถเขียนได้อยู่ในรูปสารประกอบไอออนิกเป็น Ca แล้วก็ O เพราะว่า 1 บวกกับ 1 ลบ ผลรวมของประจุของเขาเป็น 0 อยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะอลูมิเนียมไอออนกับออกไซด์ไอออนอลูมิเนียม 3 บวกค่ะ ออกไซด์ 2 ลบ ทำผลรวมของประจุให้เท่ากับ 0 นะคะ ก็ต้องทำให้เท่ากับ 6 บวกและ 6 ลบ ดังนั้นอลูมิเนียมจะทำให้ได้ 6 บวก ก็จะต้องนำอลูมิเนียมมา 2 ตัว เพราะตัวละ 3 บวก ออกไซด์ค่ะ จะทำให้ได้ 6 ลบ ก็จะต้องนำออกซิเจนมา 3 ตัว เพื่อทำให้ได้ 6 ลบ นะคะ สุดท้ายค่ะ แอมโมเนียมไอออนกับซัลเฟตไอออน ตรงนี้นะคะเป็นกลุ่มของไอออน ให้เราพิจารณา เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น 1 บวก ตรงนี้เป็น 2 ลบ กลุ่มของไอออนของแอมโมเนียม เราก็ต้องนำมา 2 กลุ่มเพื่อให้เขากลายเป็น 2 บวก การนำกลุ่มของไอออนมา 2 กลุ่ม เราต้องใส่วงเล็บแล้วค่อยใส่เลขนะคะ เราจะไม่ใส่เป็น NH4 เราก็ 2 ต่อกัน ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นไฮโดรเจนมี 42 ตัวนะคะ ตรงนี้ต้องระวัง ส่วนซัลเฟตนำมากลุ่มเดียวก็เขียนไปตามปกติ นะคะ หลักการคือทำให้ผลรวมของประจุเป็น 0 แต่ ถ้าเราลองสังเกตดีๆ เราจะสังเกตได้ว่าสามารถเขียนสูตรของสารประกอบไอออนิกโดยมองให้ง่ายขึ้นได้ดังนี้นะคะ ครูลองยกตัวอย่างตัวนี้ อลูมิเนียมไอออน กับออกไซด์ไอออน เราทำให้ผลรวมของประจุเป็น0ได้ก็จริง แต่สิ่งที่ครูอยากให้สังเกตคือเลขห้อยของสารประกอบมาจากเลขประจุที่ไขว้กันครูมาเขียนอย่างนี้นะ ให้ติดกันมากยิ่งขึ้นนะ ตรงนี้เป็น3บวก ตรงนี้เป็น2ลบ สิ่งที่ครูสังเกตเห็น ซึ่งพวกเราก็น่าจะสังเกตเห็นเช่นกัน คือเขาจะนำตัวเลขที่ ไม่ใช้เครื่องหมายไขว้ไปค่ะ โดย3บวกของอลูมิเนียมเราจะไขว้เลข3ไปห้อยท้ายออกซิเจน และเราจะไขว้เลข2ของออกซิเจนมาห้อย ท้ายอลูมิเนียมนะคะ ก็จะได้เป็น2 ตัวนี้ก็จะได้เป็น 3 ซึ่งก็จะได้สูตรที่ถูกต้องเป็น Al2O3 เหมือนกันกับที่เราทำให้ผลรวมของประจุเป็น0นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ข้อสังเกตหลักการในการเขียนสารประกอบไอออนิก ให้เราไขว้เลขประจุโดยใช้แค่ตัวเลขนะคะ ไม่ใช้เครื่องหมายบวกลบนะ ของไอออนบวกไขว้มาที่ตัวหลัง เพราะว่าไอออนบวกอยู่ข้างหน้านะ ไขว้ประจุของตัวหน้ามาห้อยท้ายของสัญลักษณ์ธาตุตัวหลัง แล้วก็นำประจุของตัวหลังไปไขว้ห้อยท้ายสัญลักษณ์ของธาตุตัวหน้า นะคะ ตรงนี้จะทำให้เราสามารถเขียนสูตรของสารประกอบไอออนิกได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ มาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ ข้อนี้กำหนดให้ธาตุ A B และ C เป็นธาตุที่อยู่ในหมู่ 1A หมู่ 6A แล้วก็หมู่ 7A ตามลำดับ ให้เขียนสูตรของสารประกอบไอออนิกที่เกิดจากธาตุต่อไปนี้ เราพิจารณาเลยค่ะ ข้อ 1 ให้เขียนสูตรของสารประกอบระหว่าง A กับ B A นะคะ เป็นธาตุที่อยู่ในหมู่ 1A ดังนั้นจะมีประจุเป็น 1 บวก B นะคะ อยู่ในธาตุ 6A จะมีประจุเป็น 2 ลบ นะคะ ข้อ 2 ค่ะ A เป็นธาตุอยู่หมู่ 1 เหมือนกันค่ะ อยู่หมู่ 1A นะคะ มีประจุเป็น 1 บวก C ค่ะ C เป็นธาตุหมู่ 7 มีประจุเป็น 1 ลบ 1 บวก 1 ลบก็คือบวกหรือลบเฉยๆนะคะ ทีนี้เราก็สามารถนำมาเขียนสูตรได้ละค่ะ ครูขอใช้การเขียนสูตรแบบการไขว้นะคะ เพื่อให้เราคล่องขึ้น ก็เขียนมาเลย A กับ B ประจุตรงนี้นะคะเป็น 1 บวก กับ 2 ลบ ก็ไขว้เลยค่ะ 1 มาห้อยท้าย B 2 มาห้อยท้าย A ก็จะได้เป็น A 2 B จริงๆ B มีห้อยท้ายเป็น 1 แต่เราไม่เขียนกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็น A กับ C เหมือนเดิมเลยค่ะ A เป็น 1 บวก C เป็น 1 ลบ ปรากฏว่าเราก็ไขว้ ประจุตัวหน้าไปห้อยท้ายตัวหลัง ไขว้ประจุตัวหลังมาห้อยท้ายตัวหน้า แต่ในข้อนี้นะคะ เขาเป็นเลข1ทั้งคู่ เราจึงได้สูตรของสารประกอบไอออนิกมาเป็น AC ค่ะ สรุปนะคะ การเขียนสูตรเคมีก็จะของสารประกอบไอออนิกเนี่ย เขาจะเขียนเป็นสูตร empirical แสดงอัตราส่วนอย่างต่ำนะคะ ของไอออนที่ ทำให้ผลรวมของประจุเป็น0สัญลักษณ์ของไอออนบวกไว้ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยสัญลักษณ์ของไอออนลบไว้ข้างหลังนะคะ ตรงนี้ก็ลองไปหาแบบฝึกหัดทำเพิ่มกันไม่ยากนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ